ปุ้ยแม่อยู่ไหน <laughs> แม่อยู่ไหนลูก <laughs> ปุ้ยหาดิฉันไม่เจอ แม่อยู่ไหนอ่ะ นี่ไง <laughs> แม่อยู่บนนี้ปุ้มปุ้ย เอ้ย นี่ อยู่นี่ปุ้มปุ้ย นี่มาตรงนี้ หาไม่เจอ <laughs> อ้าวชี อุ้ยลมเย็น แม่ปลูกต้นอะไรนะเขาเรียกต้นอะไรนะพญอะไรนะ พญานาคราชอีต้นที่มันเลื้อยๆไง อีต้นที่มันเลื้อยๆอ่ะทุกคน พญานาคราชเขาอะไรเขานั่นแหละอีต้นเลื้อยๆอ่ะ อีต้นเลื้อยๆนั่นแหละ บ้านเสร็จแล้วแต่งเลยไหมอันนี้ก็ต้องใช้ไปถามผู้ชายอะค่ะเราเป็นผู้หญิงเราก็ไม่สามารถที่จะแบบ พูดได้อะไรได้นะคะ อ๋อถังแก๊สไอ ชาดำใช่ไหม ชาดำมาไม่ชาดำไม่ได้มาชาดำมาป่ะ ไอ้ปุ้ยมากับใครบ้างเนี่ย นั่นไงมาหมดแหละค่ะทุกคน ถ้ามาก็คือมาหมดเอามาหมด ถ้ามาก็เอามาหมด เขาก็มากันหมด มาหมดบ้านค่ะ ขอชมป้ายโครงการอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวให้ดูค่ะ ใช่ใช่อันนี้ไม่เตือนทุกคนต้องกดติดตามไว้นะช่องนี้มันจะไม่เตือนมันไม่เหมือนช่องนู้นขอจอขอใจให้ด้วยนะคะ ช่องนี้มันจะไม่ค่อยเหมือนช่องนู้นนะคะมันไม่เตือน มันจะไม่ค่อยเตือนค่ะช่องนี้ จะไม่ค่อยเตือนค่ะช่องนี้ไม่ค่อยเตือน ไม่เหมือนช่องนู้น ถ่ายรูปพ่อกับแม่ก่อน ทำกิจกรรมด้วยกันค่ะยามเย็นแดดร่มลมตกก็ทุกวัน นะคะ ไหนชาดำไปไหนอ่ะ ชาดำมันไม่ค่อยเดิน ชาดำมันไม่ค่อยเดินค่ะมันขี้เกียจ มันอ้วนมันอะ ก็ต้องเข้าใจมันแหละนะ มันก็เหมือนคนแหละคนอ้วนก็ไม่ค่อยชอบเดิน มันเมื่อยข้อเข่าไม่ดี วันนั้นอาจารย์จตุรงค์มาอาจารย์จตุรงค์จะไม่ลงบันได ดิฉันบอกอาจารย์มาแล้วต้องลง นางถึงยอมลง ติดตามค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวขอถ่ายอันนี้ก่อนนะ ถ่ายต้นไม้สวยๆก่อน ขอถ่ายต้นไม้สวยๆแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุยด้วยแป๊บหนึ่ง ชอบต้นไม้อ่ะ มันดูสบายตาดีอ่ะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างก่อนนะคะทุกคน ขอลงไปข้างล่างก่อนนะไปดูแม่ปลูกต้นไม้ก่อนว่าแม่อะไรมาปลูก <laughs> ชอบตรงเนี้ย ชอบแบบเนี้ย ใช่พูนซับใบเยอะแล้วชอบตรงเนี้ย ทุกคนเดี๋ยวดิฉันต้องลงก่อนนะเพราะว่ามัน ทางมันชันมันอันตรายนะคะแป๊บหนึ่ง มันอันตรายค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มันเหมือนจะง่ายนะแต่ว่า อะไรนะ มันต้องลงดีๆ ดูดิ <laughs> ต้องลงทางข้างค่ะ ถ้าลงทางหน้าไม่ได้มันจะหน้ามืด มันจะหน้ามืด แต่เหล็กอย่างดีค่ะไม่ต้องกลัว ใช่ถ้าเอาหน้าลงมันจะอันตราย แต่สบายกว่าตรงนู้นค่ะขึ้นลงสบายละ ขึ้นลงสบายละ ขึ้นลงสบายละ เลิศอะ เลิศอะ ชอบอะ เลิศอะขึ้นลง ดูดิ <laughs> ทุกคน มีบันไดแล้วค่ะมีบันไดขึ้นแล้ว มีบันไดขึ้น บ้านมีบันไดขึ้นแล้วจ้า บ้านมีบันไดขึ้นแล้วจ้า ดามมานี่แล้วลูกแล้ว ดามมานี่แล้ว ดามมานี่แล้ว ใช่ใช่ บันไดแอบชันอ่ะ มันก็ต้องแบบนี้แหละทุกคนเขาไม่ได้ทำอันนี้เขาทำไว้แบบ แค่แบบคนงานอะไรอย่างงี้ดิฉันก็แบบซนไง ดิฉันก็ซนไง สูงเนี่ยเมื่อกี้ที่ขึ้นไป เมื่อกี้ที่ขึ้นไป เมื่อกี้ที่ขึ้นไปจ้า เขาเรียกบันไดลิงมีคนบอก เขาเรียกบันไดลิงค่ะ บานปลายเยอะไหมเยอะค่ะเยอะมากเอาจริงๆนะทุกคนเชื่อไหมวันแรกอะที่ดิฉันไปคุยกับที่บริษัทเขานะตอนนั้นยังไม่ได้ทำบ้านแค่ทำกำแพงเนาะ แค่ทำกำแพงแล้วก็คิดงบว่า ฝันเอาอะนะทั้งหมด ทำกำแพงด้วยทำบ้านด้วย เบ็ดเสร็จเลยนะทั้งหมดทั้งมวลเลยนะมีงบแบบ เหลือๆนะ8 ล้าน มีเงินอยู่8 ล้านบาทพูดตรงๆเลย มีงบอยู่8 ล้านบาทในใจว่าถูๆไถๆคงหาเงินได้ประมาณ8 ล้าน นะทั้งหมดนะทั้งกำแพงทั้งอะไรอ่ะ8 ล้านก็8 ล้านนี่คือพร้อมอยู่เลยนะได้บ้านหนึ่งหลัง ได้แบบเนี่ยได้รั้วได้บ้านได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คิดว่า8 ล้านก็เยอะแหละสำหรับเรานะ ก็ ไปไปมามาก็ ทำไปทำมาทำนู่นทำนี่ทำใดทำใดเนี่ยตอนเนี้ยหมดไป10 ล้านแล้วได้แค่เนี้ย <laughs> เนี่ยหมดไป10 ล้านแล้วนะ รวมที่จ่าย
เธอบอกแม่ว่าเธอจะยกบ้านราคา5 ล้าน
ใช่ถามแม่ได้เลยตอนคุยกับแม่บอกว่าเดี๋ยวยกสักหลังสัก5 ล้านพอแล้ว เพราะว่าไม่มีเงินเยอะ ก็เลยคุยกับแม่ว่าเดี๋ยวทำหลังสัก5 ล้านทำบ้านนะ5 ล้านแล้วก็ กำแพงนู่นนี่นั่นอะไรใดๆ ตอนนี้ไป10ละ <laughs> บ้าน5 ล้านเท่ากับ บ้าน5 ล้านเท่ากับเพิ่มมาอีก3 เท่าเป็น15 ล้าน เฉพาะบ้านน่าจะ15ค่ะ โต๊ะรวมตกแต่งด้วยอะไรใดๆด้วยอะนะ แบบพร้อมอยู่เลยอะนะเฟอร์นิเจอร์ด้วยอะไรด้วยใดๆ จาก5 ล้านไปเป็น15 ล้าน ทีแรกแต่ว่าทีแรกอาจจะทำชั้นเดียว ทีแรกจะทำชั้นเดียวค่ะทุกคนทีแรกบ้านน่ะไม่เคยมีความคิดเลยนะแต่ก่อนแอนตี้บ้าน2 ชั้นด้วยซ้ำอะไรใดๆก็คือแบบอยากทำบ้านชั้นเดียวแต่พอมาคิดไปคิดมาเรารู้สึกว่าด้วยแบบเนี่ยบรรยากาศบ้านเราอะไรใดๆเราอะ ที่บ้านชั้นเดียวมันจะแบบแล้วบ้านอะมันไม่ได้อยู่ตรงข้างหน้าเนาะตรงเนี้ยเราทำโรงงานทำคาเฟ่ถ้าเราทำบ้านชั้นเดียวปุ๊บข้างหน้าเราทำนู่นทำนี่บ้านเราจะอับแล้ว บ้านเราจะไม่โปร่ง ไม่โปร่งไม่สวยไม่เด่น ไม่โปร่งไม่สวยไม่เด่นเพราะว่าคาเฟ่กับโรงงานข้างหน้ามัน จะกบหมดมันจะกบหมดเลยมันจะบังมันจะไม่สวย แล้วก็เสียดายวิวเพราะว่ารู้สึกว่า ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยวิวบรรยากาศมันสวยมาก อะไรมากถ้าเราทำ2 ชั้นแล้วเราอยู่ข้างบนอะไรข้างบนน่ะมันจะสวยมันจะเห็นวิวทิวทัศน์ รอบทั้งหมดเลย รอบๆทั้งหมดเลย ก็เลยรู้สึกว่าทำ2 ชั้นดีกว่า ก็เลยมีความรู้สึกว่าทำ2 ชั้นแล้วก็อยากแบ่งโซนชัดเจนด้วยเพราะว่า ตอนนี้บ้านที่อยู่ตอนนี้มันมีปัญหาเพราะว่าแม่เราอ่ะเป็นคนป่วยเนาะเราอยากให้แม่เราแบบพักผ่อนแบบที่มันแบบ เวลาที่เขานอนหรือเวลาที่เขาอะไรใดๆมันไม่ให้มันรบกวนกันการพักผ่อนระหว่างกันเพราะว่าถ้าเราทำบ้านชั้นเดียวปุ๊บเนี่ย เราเปิดเข้าเปิดออกเราอะไรอย่างเงี้ย มันแบบ เสียงเสริงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกวันเนี้ยที่อยู่มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือแม่พักผ่อนไม่ค่อยเต็มที่หรอกรู้ในแต่ละวันด้วยพื้นที่ใช้สอยบ้านมันน้อยแล้วแม่มานอนที่ห้องโถงอะไรเงี้ย เปิดเข้าเปิดออกเปิดอะไรบางทีแม่เขาก็ไม่ได้พูดหรอกใช่ปะล่ะแต่ว่าเรารู้ว่า แม่พักผ่อนไม่เพียงพอพักผ่อน ไม่ดีหรอกเพราะว่า บางทีมันแบบต้องแบบ อะไรอะ ให้คีโมมาอะไรมาอย่างเงี้ยหรือบางทีเขาเหนื่อยบางวันอะเขาเหนื่อยบ้างร่างกายมันแบบไม่ไหวเนาะ ให้ยาให้อะไรมาพักผ่อนไม่เพียงมันมีผลต่อสุขภาพนะคะคนป่วยถ้าคนป่วยได้กินได้อาหารดีได้ทานอาหารดีพักผ่อนเพียงพออยู่แบบบรรยากาศดีๆโล่งสบายใจอ่ะมันมีผลนะต่อการรักษานะ ภูมิต้านทานมันก็ดีหลับได้สนิทหลับได้เยอะพักผ่อนได้เยอะมันก็ร่างกายมันก็ได้ซ่อมแซมตัวเองไง ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วป้าชื่นมาไม่ทันเหรอ ก็เลยคิดไปคิดมาก็เลยแบบแยกโซนดีกว่าทำบ้านสองชั้นเราก็อยู่ข้างบนไป แล้วแม่เขาก็อยู่ข้างล่างก็ตอนกลางคืนเขาก็จะได้นอนแบบ ตอนกลางคืนเขาก็จะได้นอนแบบ อันนี้ของเขา เสาไม่เล็กค่ะเสาไม่เล็กเดี๋ยวมันยังต้องมีกรอบมีอะไรอีกเสาแบบนี้ถือว่ามาตรฐานแล้วค่ะ เวลาทำจริงมันไม่ได้เล็กนะคะแล้วก็เป็น เสาเนี่ยเป็นเสาหล่อด้วยนะคะไม่ใช่เสาสำเร็จรูปมั่นคง เป็นเสาหล่อค่ะ มันเป็นเสาหล่อนะพี่มันไม่ใช่เป็นเสาอันนี้ค่ะ มันไม่นี่หรอก ใช่นอนดีสุขภาพจะดีขึ้นถูกต้องเราก็เลยแบบเอาวะทำสองชั้นไปเลย จะได้แบบ แล้วดิฉันมันจะชอบมี feel แบบ ทุกคนเป็นไหมแบบถ้าแบบนึกแบบอยากอยู่แบบเงียบๆก็จะอยากอยู่แบบเงียบๆอ่ะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมใครเป็นแบบดิฉันบ้างไม่รู้นะ ดิฉันจะมีอารมณ์ feel ของดิฉันนะแบบว่า ถ้าแบบ ไม่มึงทวงค่ากาแฟกูวะ
ใช่2,000 กว่าแล้วนะ
ยี่ห้า
พูดไม่พอพูดไม่พอ
มึงอยากโอนเองช่วยไม่ได้
อ้าว ทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะ
กูโกงมึงหน้าด้านๆงี้แหละ
โอ้ ดูเนี่ยกลางไลฟ์เลยเนี่ยโกงกลางไลฟ์เลย
ถือว่าเป็นการซื้อให้โดยสิเนหา
นะ เดี๋ยวนี้ตั้งแต่คบทนายนี่หัวหมอนะ
อุ้ยแรงมากเขาดูอยู่นะ มึงบอกว่าอะไรนะแต่อุ้ยมันบอกว่าพี่อ้อมไอ้ตามันบอกว่าตั้งแต่คบทนายอ่ะหัวหมอนะ อ้าวเข้าข่ายเลยนะเนี่ย หมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะ
นี่แหละเอาให้ FC เขาเห็นเลย
มึง <laughs> มันบอกว่าตั้งแต่คบทนายหัวหมอนะแรงมากอย่าว่าจะแหละติดตังมันจริงแหละให้มันไปซื้อกาแฟให้ไง ไม่แล้วเราก็คิดว่ามันอ่ะเอ๊ะมันก็ซื้อเอ๊ะมึงจะใจดีออกตังค์ให้กูเหรออ๋อที่ไหนได้ไม่ใช่มันทำบินไว้ทุกบาทเลย เหี้ยมันทำบินไว้ทุกบาทเลยแล้วมันก็เพิ่งส่งบินมาวันนี้ มันเพิ่งส่งบินมาวันนี้นะแล้วก็เอ๊ะทำไมมันไม่ขอตังค์วะไอ้แล้วก็ทำไมมันไม่ขอตังค์วะแล้วมันเอาแต่ว่ามันเงินเดือนมันออกไงเดือนที่แล้วอ่ะ มันมีเงินเดือนดิฉันให้เงินเดือนมัน 15,000 ใช่ไหมเงินเดือนมันออก เอ๊ะทำไมมันไปซื้อกาแฟให้แล้วมันไม่เบิกตังค์วะ มันจะอะไรของมันวะมันซื้อให้หรือว่ามันอะไรอ๋อไม่ใช่ <laughs> อย่าทำบินไว้มันทำบินไว้ทุกบาททุกสตางค์เลย มันทำบินไว้มันทำบินไว้ค่ะพี่อ้อมมันทำบินไว้ทุกบาททุกสตางค์มันทำบินไว้หมดเลย แล้ววันนี้มันก็ส่งมาทวง แล้วมันส่งมา2 รอบด้วยนะ มันส่งโนติสมา2 รอบวันนี้ <laughs> มันส่งมา2 รอบเลยค่ะวันนี้ รอบแรกก็คือของเมื่อวานแล้ววันนี้ให้มันไปซื้ออีกใช่ไหมมันก็บวกเพิ่ม มันก็บวกเพิ่มของวันนี้ด้วยแล้วมันก็ส่งบินมา นะคะ มันฉลาด มันก็ส่งบินใหม่มาบวกของวันนี้ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องโอนให้มันค่ะเดี๋ยวต้องโอนให้มัน นี่พี่อ้อมดูบ้านหนูซะก่อน พี่อ้อมนี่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 เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะจะมุงหลังคาแล้วจ้า จะมุงหลังคาแล้วค่ะดูทรงดูเสาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเด้อ ใดๆ เอาจริงๆถ้าไม่เสียค่าทนายเยอะนะบ้านเสร็จไปนานละจริง จริงหมดเงินกับทนายไปหลายล้านแล้วทุกคน <laughs> ถ้าไม่หมดเงินกับทนายเนี่ยสร้างบ้านเสร็จสร้างบ้านได้3 หลังแล้วเสร็จไป3 หลังแล้ว โครงการชะงัก โครงการต้องชะงักเพราะว่านี่แหละ ขึ้นศาลขึ้นอะไรขึ้นลงขึ้นศาล จริง <laughs> โครงการ นี่เห็นไหมล่ะอยู่เฉยที่ไหนล่ะ นี่แล้วไปเอาต้นอะไรมาอีกไม่รู้ ไม่อยู่เฉยจ้า
แม่ใครเอา